กลับมาติดตามรับชมข่าวสารกันต่อค่ะ เด็กและเยาวชนในพื้นที่ตำบลกู่ทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามค่ะ ก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาด้านยาเสพติด ที่องค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทองจัดขึ้นนะคะ ก็เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมให้ชุมชนรู้รักสามัคคี และก็ห่างไกลยาเสพติดค่ะ ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม ได้มีการจัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทองจัดขึ้นเพื่อที่จะส่งเสริมให้เด็กและก็เยาวชนในเขตพื้นที่ได้ออกกำลังกาย เสริมสร้างทักษะทางการกีฬา แล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมให้ชุมชนรู้รักสามัคคี รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย และก็สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข ห่างไกลยาเสพติด โดยมีนายรัฐคลังแสง สส จังหวัดมหาสารคามเป็นประธานเปิดงานค่ะ
ดรดาวันทสาค่ะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทองกล่าวว่าปัญหายาเสพติดที่แพร่ระบาดในหมู่นักเรียนนักศึกษาเยาวชนและประชาชนทั่วไปเป็นปัญหาที่สถาบันครอบครัวโรงเรียนวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องร่วมมือช่วยกันแก้ไขค่ะจึงทำให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทองนะคะได้ตระหนักและแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะคะเลยได้จัดทำโครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นค่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะก็ประกอบไปด้วยการเดินพาเหรดนะคะเหมือนที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะ
นี่เลยค่ะการแข่งขันฟุตบอลวอลเลย์บอลเปตองเซปักตะกร้อโยนบอลนะคะซึ่งสร้างความสนุกสนานและสร้างความประทับใจให้แก่เด็กและเยาวชนรวมทั้งพี่น้องประชาชนด้วยค่ะนี่ คนดูก็คือสนุกกว่านะคะ
ค่ะ
<laughs>